คติประจำใจในการใช้ชีวิตของหนูคือ no regrets ค่ะ ถ้าหนูตัดสินใจดีแล้วหนูจะไม่ย้อนกลับมาเสียใจกับมัน ไม่ว่าที่หนูตัดสินใจไปแล้ว มันจะย่อมเป็นสู่ทางที่ดีทางที่ใหม่เสมอ ให้เขาเนี่ยอย่าไปคิดวนในหัวคนเดียว อยากให้เขาปรึกษาคนอื่น เช่นเพื่อนๆ ครอบครัวแบบนี้ค่ะ เพื่อคำนึงถึงผลดีผลเสียผลที่จะตามมา แล้วก็หลังจากที่เราตัดสินใจผลดีผลเสียได้แล้วเนี่ย อยากให้ไม่เสียใจกับสิ่งที่เลือกค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราตัดสินใจดีแล้วมันดีเสมอค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่สายเกินไป การเรียนรู้เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิชนีรัชตะเทวินค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมล อยู่ Business Track ค่ะ ติดที่ IBBA ของ CUHK แล้วก็ติด BBA จุฬา EBA จุฬา แล้วก็ BE ธรรมศาสตร์พร้อมทุน 4 ปีค่ะ สาเหตุที่หนูตัดสินใจเลือก CUHK เพราะว่าฮ่องกงเขา provide opportunity ให้กับนักเรียนเยอะมาก ๆ ค่ะ เขามีทั้งโปรแกรมให้หนูแบบไปฝึกงานกับที่ดีๆ การแลกเปลี่ยนได้เยอะกว่าที่อื่น สังคมนักเรียนที่หลากหลาย พร้อมกับ facility ที่สนับสนุนการเรียนได้ดีมากค่ะ คือคณะของหนูเนี่ยชื่อว่า Integrated BBA ค่ะ เป็นคณะที่เป็น broad base ค่ะ ก็คือให้เรียนกว้างๆก่อนในปีแรกแล้วก็เลือกเอก ซึ่งเอกที่หนูสนใจก็จะเป็นตัว quantitative marketing ค่ะ หนูชอบ marketing เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็อยากเรียนสาย data ด้วย พอมี 2 อย่างนี้รวมกันก็เลยเป็นที่ที่ทำให้หนูอยากเข้าไปเรียนมากๆค่ะ ตอนแรกหนูเลือก track Fine Art ค่ะ หนูแบบต้องวาดรูปตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ทุกช่วงเวลาทุกวินาทีของหนูอยู่กับการคิดงานแล้วก็วาดรูปค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าหนูจะชอบศิลปะ แต่ว่าพอได้ทำอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย มันทำให้หนูรู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้วหนูอยากเก็บมันไว้เป็นงานอดิเรกที่หนูมีความสุขกับมันมากกว่าค่ะ ตัว business เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หนูชอบมาแล้วเหมือนกันตั้งแต่เด็กเหมือนกันหนูเห็นคุณแม่ทำแล้วก็ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ชอบขายของเรื่อยๆมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ เป็นธุรกิจสีน้ำทำมือตอนเด็กๆ ค่ะ ตอนอายุ 12 เกิดจากที่หนูเห็นคุณแม่หนูขายของ แล้วก็หนูชอบศิลปะเป็นทุนเดิม แค่อยากจะ DIY ตาม YouTube นะคะ แล้วบังเอิญว่าหนูทำมาเยอะเกินไป ก็เลยทดลองเอาไปขายดู ปรากฏว่ามันเป็นตลาดที่ใหม่มากๆค่ะในประเทศไทยตอนนั้นมันเลยแบบค่อนข้างขายดีมากๆ หนูก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆค่ะ รวมๆกันจนถึงเลิกขายก็หลักแสนค่ะ ตอนที่ตัดสินใจย้ายสายหนูก็ได้ไปคุยกับพี่ๆ Career and College Counseling Team ค่ะ ว่าแบบว่าหนูย้ายสายดีไหม ถ้าเกิดย้ายสายมาต้องทำอะไรบ้าง หนูต้องตามเก็บวิชาอะไรบ้างค่ะ ซึ่งพี่ๆก็ช่วยหนูดีมากๆ ช่วงแรกๆ เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากๆค่ะ เพราะว่า Fine Art เนี่ยหนูไม่ได้เรียนตัวคณิตเพิ่มเติมเหมือนกับเด็กๆ business คนอื่นทำให้หนูคณิตจริงๆอ่ะหายไป 1 ปีเต็มเลยค่ะเลยทำให้ต้องเก็บเยอะมากๆ รวมถึงแบบ skill อื่นๆ ในวิชาต่างๆ ก็ตามหลังเพื่อนอยู่เยอะมากค่ะ หนูต้องเรียนคณิตตัวหลักสูตรม.5 ที่เข้าไป แล้วก็ใช้คอร์สของอนิมัตหนูก็ได้ปรึกษาพี่ๆ Career and Counseling ค่ะว่าถ้าหนูย้ายสายไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็หนูต้องใช้อะไรบ้างเพื่อเตรียมตัว เขายังคอย encourage หนูตลอดแล้วแบบหนูทำได้เขามองว่าแบบหนูเก่งตลอดเลยค่ะรู้สึกว่าดีใจมากๆที่เลือกจริงๆค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆในชีวิตหนู หนูเข้าร่วมโครงการ Global Top U ของ EduSmith ที่ทีม Career and Counseling จัดขึ้นค่ะสำหรับ CUHK หนูไปดูก่อนว่าเขาต้องการ requirement อะไรบ้าง จริงๆ หลักๆที่เขาต้องการก็คือคะแนน IELTS กับ personal statement ค่ะ แล้วก็คะแนน SAT เนี่ยส่งเพิ่มเข้าไปได้ รวมถึงหนูต้องมี GPA ที่ดี ซึ่งตรงนี้หนูก็ได้พูดคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของการเลือกมหาลัย แล้วก็ personal statement กับทีม EduSmith ค่ะ แล้วก็ทีมพี่ๆ Career and College Counseling ด้วยโรงเรียนเนี่ยเปิดให้นักเรียนสามารถไปปรึกษากับพี่ๆ EduSmith ได้ค่ะสำหรับการไป apply มหาลัยต่างประเทศ ซึ่งหนูก็เป็นหนึ่งในคนที่สนใจแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆ EduSmith ซึ่งเขาก็แนะนำว่าถ้าหนูไม่อยากไปไกลบ้านเนี่ยฮ่องกงก็เป็น destination ที่น่าสนใจ ดังนั้นหนูก็เลยไปเลือกที่จะสนใจ requirement ของฮ่องกงแล้วก็เขียนโดยเฉพาะ personal statement ค่ะ หนูก็เขียนแล้วก็ส่งให้เขาตรวจอยู่หลายๆรอบรวมถึงเขาก็จะมีคลาส Zoom ให้หนูเข้าไปเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ process การ apply การเขียน personal statement ที่ดีเป็นยังไง การเขียน essay ต่างๆ แล้วก็รวมถึงการ interview ค่ะ เมื่อตอนปลายปี 2023 หนูได้มีโอกาสไปร่วม mock exam SAT ของโรงเรียนค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนูทำได้ 830 คะแนน ตอนนั้นหนูถอดใจกับ SAT ไปแล้ว แล้วก็มองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเกินเอื้อมของหนูมากๆ หนูมองว่าคะแนน SAT เนี่ยเป็นใบเบิกทางสำหรับมหาวิทยาลัยดีๆทั่วโลกเลย ซึ่งหนูมองว่าถ้าหนูยังมีโอกาสอยู่อะค่ะ หนูก็จะสอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คะแนนที่แบบสูงมากๆ หนูมองว่าเทคนิคการ improve ภาษาอังกฤษอะจริงๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือการที่เราอยู่กับภาษาอังกฤษตลอดเวลา อยู่กับมันให้เยอะที่สุดค่ะ ช่วงที่หนูตั้งใจจะสอบอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะมากๆเนี่ย หนูจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตหนูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยทำให้หนูชินกับมันแล้วก็ input มันเข้ามากับหนูได้ง่ายขึ้นค่ะ อังกฤษหนู improve มาพร้อมกับการที่หนูเปลี่ยนวิชาภาษาอังกฤษเป็น literature ค่ะของโรงเรียน ซึ่งมันทำให้หนูถูกบังคับให้อ่านเยอะมากๆ แล้วก็อ่านไปคิดไปตลอดเวลารวมถึงโดนแบบเขียน essay เป็น10ค่ะ ได้คะแนน IELTS 7.5 ค่ะ มีความทรงจำอยู่ที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะ จบไปคิดว่าใจหายมากๆ ก็หนูชอบสังคมที่นี่ค่ะ ทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็คุณครูพี่ๆเจ้าหน้าที่แบบเป็นกันเองกับหนูมากๆเลย หนูอยากขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหนูเลยค่ะ ทั้งดีและไม่ดี ทุกคนล้วนหล่อหลอมให้หนูมาเป็นหนูในวันนี้ เป็นพิเศษเลยก็คือครอบครัวพี่ๆ Care and Counseling คุณครูแล้วก็เพื่อนๆค่ะ ที่คอย encourage แล้วก็ให้คำปรึกษาหนูในวันที่หนูเครียด แล้วก็คอยเชื่อมั่นในตัวหนูตลอดค่ะ หนูอยากให้เขาเนี่ยอย่าไปคิดวนในหัวคนเดียว อยากให้เขาปรึกษาคนอื่น เช่นเพื่อนๆ ครอบครัวแบบนี้ค่ะ คำนึงถึงผลดีผลเสียผลที่จะตามมา แล้วก็หลังจากที่เราตัดสินใจผลดีผลเสียได้แล้วเนี่ย ก็อยากให้ไม่เสียใจกับสิ่งที่เลือกค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราตัดสินใจดีแล้วมันดีเสมอค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่สายเกินไป การเรียนรู้เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตค่ะ